ซึ่งถ้าน้องๆรู้ตรงนี้นะ น้องจะสามารถใช้ในการสอบได้อย่างสบายมากเลยนะครับ น้องต้องแยกสารประกอบ Alkane Alkene Alkyne ให้ได้ก่อน
Alkane สูตรของมันคือ CnH2n บวก2 Alkene คือ CnH2n Alkyne คือ CnH2n ลบ2
วิธีการดูนะครับ n ให้แทนแต่ละจำนวนลงไป อย่าง n เท่ากับ1เนี้ยครับ หนูก็แทนลงไปเป็น C1H ก็เป็น
2คูณ1ก็เป็น2 2บวก2ก็เป็น4ก็จะกลายเป็น
C1H4 แบบนี้ครับ อย่างเงี้ยก็คือเป็นสารประกอบ Alkane ถ้าสมมติหนูเป็น C5 ขึ้นมา n ก็คือเลข 5 เราก็แทน 5 ลงไปที่ h ครับ ก็เป็น
5คูณ2บวก2ก็จะกลายเป็น
H12 แบบนี้ครับ อ่ะ ต่อมาครับ ถ้าสมมติเป็นสารประกอบ Alkene เราก็จะแทน n ลงไปครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติพี่แทน n เท่ากับ2เนี่ยครับ h ก็ต้องออกมาเป็น 4 แบบนี้ครับ ก็เป็น C2 H4 อย่างเงี้ย ถ้าเป็น Alkyne สมมติหนูเป็น C3 h ของเราก็ต้องเป็นอะไรครับ3คูณ2เป็น 6 และลบ2ก็เป็น C3 H4 นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ต้องแยก pattern ให้ออกว่าสารประกอบชนิดนี้เป็น Alkane Alkene หรือ Alkyne พอเราแยกชนิดออกได้แล้วว่าเป็น Alkane Alkene หรือ Alkyne เราก็จะต้องมานับตัวเลขครับ มันก็จะมีตัวเลขตั้งแต่1ถึง10ครับ ก็คือจะมี
มี e pro but pent hex hept oct non แล้วก็ dec ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมติเป็นสารประกอบ Alkane สมมติเป็น C1 ครับ มันก็จะเรียกว่ามีเทนครับ เห็นไหมมันก็จะลงด้วย ane นะครับ ถ้าเป็น C2 ก็อะไรครับ
เป็น ethane ครับ C3 ก็เป็นโพเพนเห็นไหมครับ
สุดท้ายมันจะลงด้วยสระเอน เพราะว่ามันอยู่ในลักษณะของ pattern Alkane นั่นเอง Alkene มันก็จะลงด้วย ene ครับ อย่างเช่น C2 เนี่ยครับ อันนี้เป็น
อีทีนเห็นไหมครับโพเพนก็เป็นโพพีนเห็นไหมครับ
สระอีนนะครับ เป็นสระอีน เพราะอะไร ถ้าสมมติเป็นลักษณะของ Alkyne ก็ลงด้วย I ก็เป็น
อีไทโพพายบิวไทแค่นี้เองครับ
เวลาเราแยกเราก็แยกจากด้วยหางเสียงสระเอนสระอีนหรือสระอายน้องลองกลับไปแยกแยะชนิดให้ดูนะครับ แล้วดูว่ามันเป็นลง C ประเภทไหน ดังนั้นหนูต้องจำเลข1ถึง10 ตรงนี้ให้ได้ โอเคไหมครับ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ เพราะว่าน้องๆแก๊งโควิดของพี่ หรือว่าแก๊งกักตัวของพี่ที่เรียนเขาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันดังนั้นน้องทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดไลฟ์สดอย่าลืมแอดไลน์ @chemistry_k นะครับ แล้วไว้พบกันนะครับสำหรับวันนี้เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจเราไว้พบกันนะบ๊ายบาย